ดุดันไม่เกรงใจใคร ดีแทค ส่งท้ายปลายปี กับแพ็กเกจโปรโมชั่น ดีแทค Flash Sale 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 วันนี้มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่น ดีแทค Flash Sale ซุปเปอร์คุ้มกันนะครับ กับช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ส่งท้ายปลายปี ส่งท้ายเน็ตไม่อั้นล็อตสุดท้ายหลังจากนี้เน็ตไม่อั้นไม่มีอีกแล้วนะครับ ย้ำว่าหลังจากนี้เน็ตแบบไม่อั้นไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป เขาจะเริ่มใช้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ เน็ตจำกัดปริมาณการใช้งาน ถ้าเราใช้เยอะเน็ตก็จะกินเร็ว เน็ตก็จะหมดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสุดท้ายของล็อตเน็ตแบบไม่อั้นจากทางค่าย ดีแทค นะครับ ในระบบเติมเงินเท่านั้น เบอร์ใหม่ เบอร์เก่า ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับทำได้แน่นอน ติดต่อร้านค้าเท่านั้นครับ ไม่มีรหัสในการกดนะครับ จะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้น ด่วนๆกันเลยครับ กับแพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้น ดีแทค Flash Sale ซุปเปอร์คุ้ม ความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec นะครับ ย้ำว่า สามสิบ เมกะบิต per sec แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแบบไม่อั้นนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยในราคาเพียงแค่ สองร้อย บาท สามสิบ วัน คุ้มครับ คุ้มจริงๆ ซุปเปอร์คุ้มจริงๆครับ ดีแทค Flash Sale ซุปเปอร์คุ้ม ส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และล็อตสุดท้ายของเน็ตแบบไม่อั้นในระบบเติมเงินนะครับ โดยคุณผู้ชมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ สามารถที่จะติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับ ร้านไหนก็ได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ติดต่อกับร้านค้าเพื่อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่คือตัวด่วนๆนะครับถ้าเกิดร้านไหนทำไม่ได้นะครับ ร้านไหนทำไม่ได้ คุณผู้ชมติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เขาสามารถที่จะทำเน็ตให้กับคุณผู้ชมได้นะครับมีค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำว่ามีค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณผู้ชมรับในราคานี้ได้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับ ทำเน็ตได้เลย เน็ตแบบไม่อั้น สามสิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนาน สามสิบ วันนะครับ เพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น ล็อตสุดท้าย ย้ำว่าล็อตสุดท้ายของเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ทีนี้ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลเนี่ยติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือติดต่อทาง Facebook Fanpage ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับ มีร้านด้วยนะครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วไปหาที่เป็นสาขามะนังนะครับ หรือถ้าจะให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดไปกว่านั้นก็คือติดต่อทางไลน์นะครับ แอดไลน์ที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ S A R A W U T C O M P U T E R นี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ดี แทค Flash Sale ซุปเปอร์คุ้มในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ย้ำว่าเบอร์ใหม่ เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ซิมสมัครได้ทุกซิม ยกเว้นซิม Happy Call กับซิม Tourist สมัครไม่ได้ แล้วก็เบอร์เก่านะครับ เบอร์เก่า เบอร์เก่านี้ติดต่อร้านค้าหรือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เพื่อที่จะทำเบอร์เก่า แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิม ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาจะต้องย้ายมาให้เสร็จภายใน เจ็ด วันของวันที่เราจะทำนะครับ อย่าให้เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น เจ็ด วันอย่าให้เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด ช่วงนี้ก็คือเริ่มดำเนินการขอย้ายค่ายได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ เพราะว่ามันใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ สอง วันทำการนะครับ ก็รีบด่วนเลยครับสำหรับท่านที่จะเอาแบบเน็ตแบบไม่อั้นในตอนนี้นะครับ เบอร์เก่า หรือ เบอร์ใหม่หรือเบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิมที่ร้านอื่นทำไม่ได้ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เขาทำได้นะครับ มีค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำว่าค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ค่าเน็ตอีก สองร้อย รวมเป็น สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมรับในราคานี้ได้ ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านกันได้เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากแบบด่วนๆกันเลยในตอนนี้ จากทางค่าย ดี แทค Flash Sale ซุปเปอร์คุ้มนะครับ สามสิบ เมก สามสิบ วัน สองร้อย บาทแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ